โน้ไม่โซโล
ไหนฉันขอดมก่อนนะ ฉันเจอแล้วฉันเจอแล้ว สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม Garry Mod นั่นเอง ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยพวกเรามาในโหมดของ Guess Who ค่ะ เราจะมาตามหากลุ่มโจรสลัดหมวกฟางตัวจริงกัน ไม่รู้ว่าแต่ละคนเนี่ยจะปลอมตัวแล้วก็แปลงร่างเป็นอะไรบ้างเฮ้ย อยู่ดีๆอุซบก็โผล่ขึ้นมาเฉยเลยนี่เราทหารเรือ
ว่าไง
ไม่สนใจพวกโจรสลัดพวกนี้หน่อยเหรอค่าหัวมันเป็นพันๆล้านเลยนะเนี่ย
ได้ดิจัดไปอี
อุ้ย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 
โอ้โหแตกฮือหมดแล้ว
โอ้โห
ไม่ใช้ปืนยิงใช้แฉลงทำไมเล่าเอาล่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปซ่อนแอบกันเลยดีกว่าในเกม Garry Mod Guess Who ทุกคนเกิดขึ้นมาหรือยัง ตอนนี้ฉันเป็นกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง และดูเหมือนว่าจะมี NPC อยู่ข้างฉันเยอะมากเลย เดี๋ยวฉันไปดูก่อนนะว่าไอ้เจ้าพวกทหารเรือนั่นมันหน้าตาเป็นยังไงอุ้ย หน้าตามันโอ้โหอย่างกากเลยดูดิเห็นป่ะเพื่อนเห็นป่ะ
เห็นมันอยู่ในบ้านด้วยอุ้ย
พวกแกดูถูกทหารเรืออย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยฉันไม่ได้ดูถูกทหารเรือเลย และสิ่งที่ฉันจะทำเนี่ยมันมีไม่มากนั่นก็คือฉันจะเข้าไปอยู่ในความวุ่นวายในนั้น แล้วทหารเรือจะจับฉันไป
เอาจริงๆนะแค่เดินบังประตูก็ออกไม่ได้แล้วอะ
มันก็อย่างนั้นนั่นแหละนะ
ออกมาก่อนดีกว่า
เฮ้ยบางครั้งเนี่ยการอยู่ในความวุ่นวายเนี่ยก็จะทำให้เราไม่เป็นเป้าสายตาใช่ไหมล่ะอุซบ
ผมคิดว่าพวกทหารเรือนี่ตาถั่วมากเลยนะครับผมเดินชนเขาตั้ง2 รอบแล้วเขายังไม่สังเกตเห็นผมเลยอะ
คุณเป็นตัวอะไรคุณก็บอกหน่อยสิ
ไอ้โรบินว่ะ
ตอนนี้เนี่ยฉันต้องทำการนั่งขัดสมาธิแล้วล่ะเพื่อที่จะดูว่าพวกเขาเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่บ้าง โอ้จังหวะนี้เห็นเหล่าทหารเรือนะครับผมกำลังยิงใครก็ไม่รู้อยู่ด้านนอก
ผมใบ้ให้นิดนึงแล้วกันผมเป็นลูกฝี
โอ้ย
ลูกฝีเหรอ
ใช่มันลูกฝี
ดิ้ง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 นี่ฉันบอกเลยว่าเมื่อกี้ฉันท้าทายอำนาจทหารเรือมากฉันวิ่งออกมาโดยที่มันไม่เห็น
เห็นแล้วเห็นแล้วตัวหน้าบ้านตัวหน้าบ้าน
ตัวไหนล่ะหน้าบ้านเต็มไปหมด ตัวไหน
ใจเราต้องผ่องใส
อยู่กลางถนนนะพี่กลางถนนโซคิงอ่ะ
บางครั้งเราก็ต้องเนียนๆไปนะสวัสดี นายเป็นหัวย่าใช่ไหมพี่กิตนายหัวย่าใช่ไหม
ผมแปลงร่างต่อหน้าต่อตาเขาเขาก็ยังไม่สังเกตเห็นผมครับ
ฉันรู้แล้วว่าฉันจะทำยังไงให้พวกเขาสังเกตเห็นฉันดีฉันจะทำการกระโดดยกแยกสักประมาณ3 รอบหนึ่ง อะไรอะอะไรอะเฮ้ยเขามีการวางระเบิดด้วย ใจเย็นๆนะเราทหารเรือ
ฟ้ามืดแล้ว
โอ้หากันถึงกลางคืนเลยเหรอ
คนนี้
โอ้โหยิง
อะไร
ผมยิง
ใครอะมาเจอใครอะ
ผมกำลังยิงบรูคตัวเมื่อกี้แต่โดนบังอ่ะตายเลย
นี่เจ๊แป้งมันอยู่ตรงประตูอ่ะ
วิชาคาถาแยกร่าง
อะไรนารุโตะเหรอ
อุ้ย
พี่แบบนี้
เป็นตัวอะไรเอ๊ะ
ผมเศร้าอ่ะไม่มีใครสังเกตเห็นผมเลยอ่ะ
นั่นน่ะดิฉันก็เศร้าเหมือนกันน่ะตอนนี้รู้สึกแบบว่าอยากเต้นจังเลยอ่ะเนาะ
ผมเป็นชอปเปอร์ครับผมไม่เปลี่ยนตัวด้วยอ่ะ
อยู่นอกบ้านอยู่นอกบ้าน
มันทำอะไรอ่ะปัง
อ้าวเรียบร้อย
ตายคู่เลย
คนเดียวเนี่ย
กูแตก
อยู่ไหนอ่ะ
เร็วมากไม่ฆ่าหนูไปแล้วไอ้พวกนั้นน่ะ
ชอปเปอร์ตัวรอดอ่ะ
พี่แป้งดูพี่แป้งดู
ชอปเปอร์
ดูดิดูชอปเปอร์ดิมันมานั่งเต้นอยู่คนเดียว
เฮ้ย
มันเต้นอยู่คนเดียวเหรอ
มันไม่สงสารเพื่อนเลยเฮ้ยอย่านะอย่านะอย่านะปังอย่านะ
อย่าอะไรอ่ะ
ไปที่อื่นเถอะ
อย่าทำนามิ
ยุ่งมากตอนนี้
อยากออกไปจากตรงนี้พี่หนูอยากออกไปจากตรงนี้ช่วยด้วย
ไปอีกทางนึง
ผมจะบอกว่าทหารเรือทหารเรือปลานี่คือ
และแล้วก็หมดเวลาพอดีครับผมทีมเราเป็นฝ่ายชนะ
เย้ตอนนี้เราเป็นคนหาบ้าง
พวกเราตอนนี้กำลังแปลงร่างเป็นทหารเรือแล้ว
ยาฮู
อุ้ย
โอ้ย
ฟ้าเริ่มมืดแล้วอ่ะอย่าบอกนะว่า นายคือซันจิตัวนี้สินะโซโรนายเฮ้ยเฮ้ยมันวิ่งเฮ้ยโซโรตัวเมื่อกี้มันวิ่ง
ไม่ใช่เห็นมันวิ่งเหมือนกัน
ตรงไปตรงไปตรงไปเมื่อกี้มันวิ่งโอ้โหมันออกไปแล้วมันออกไปแล้ว
ออกไม่ได้มันติดอยู่ในบ้าน
ฉันก็ติดเหมือนกันแหละสงสัยฉันต้องมาหลังบ้านแล้วตอนนี้มีหลุมศพใครด้วยเนี่ยสวัสดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยหรือเปล่าหรือเปล่า
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
มีการตีเกิดขึ้น
เดี๋ยวก่อนนะ
แล้วคือรู้ได้ไง
ตัวนี้มายืนมองอะไร
เฮ้ย
ขอดูกางเกงหน่อยได้ไหมครับไม่ได้โธ่จะเป็นทหารเรือนะเฟ้ย
คุณรู้ไหมว่าผมรู้ได้ยังไง
ผมไม่ได้ทำอะไรเลย
คุณไม่ได้วิ่งตรงเพราะว่าปกติตัวละครมันจะวิ่งเป็นทางตรงคุณวิ่งแบบนี้ครับคุณวิ่งแบบ
อ๋อมีการวิ่งข้างๆ
ผมจับสังเกตได้
ผมยังไม่ทันทำอะไรเลย
อะไร
หาทาง
หนูอ่ะก็เป็นแฟรงกี้เหมือนกันแต่ว่าจะเปลี่ยนตัวละเพราะว่าแฟรงกี้
นายเองเนี่ยก็โกนขนหน้าแข้งได้นะ
อ้าวและหนึ่ง
ฉันตาย
เฮ้ยเฮ้ยคน
อ้าวตายเลย
นายรู้ไหมแฟรงกี้ไม่ได้อยู่ใน map เยอะขนาดนั้นหรอกนะ
โอ้โหลูกนี้โกนขน
ตอนนี้เราเหลือใครคนนึง
เหลือปังเหลือปัง
เหลือปางกับตะไม้
ใช่
นู่นมันวิ่งไปนู่นแล้วแฟรงกี้เปล่าไอ้ปางเป็นตัวอะไรอ่ะ
ปาเป็นแฟรงกี้พี่
นู่นมันวิ่งไปแล้วพี่แป้งวิ่งตรงไป
ตัวนึงจินเบเดินไป
ไม่ใช่พี่แป้งแฟรงกี้พี่แป้งแฟรงกี้ข้างหน้าพี่แป้งแฟรงกี้ข้างหลังข้างหลังตัวนี้เลยตัวนี้เลยข้างหลังพี่อย่าปะโทไม่ใช่แฟรงกี้บอกว่าแฟรงกี้
ปังนิ่งไว้ปังนิ่งไว้
ตัวนี้เป็นแฟรงกี้ตรงไหนอ่ะ
ปังนิ่งไว้เออ
พี่แฟรงกี้เนี่ยมันวิ่งมาแล้ววิ่งตรงกลางถนนเลยเห็นเปล่าตรงกลางถนนพี่หันหลังดิพี่หันหลังดิ
เอางี้หนูเป็นตัวที่มันเด่นขึ้นมาหน่อยเจ๊แป้ง
ฟังแฟรงกี้ผอมมันยืนอยู่หน้ากระจกมันยืนอยู่หน้ากระจกโอ้มันเปลี่ยนร่างแล้วแหละพี่พี่ลองยิงดิพี่ลองยิงพี่ลองยิงพี่ลองยิง
อย่า
หนูเป็นโซโล่
ปางบอกเบื่อแล้วโว้ย
หนูเป็นโซโล่
ไหนฉันขอดมก่อนนะ
โซโลไม่ใช้ skill อ่ะ
โซโลฟิล
โซโลลอยไปติดหลังคา
ตลกอ่ะ
ทีเหลือ2 ทีนะ
เฮ้ยหนูว่าตัวนี้ว่ะหนูว่าตัวนี้เนี่ยมันพยายามเดินดิมันกระโดด อย่าซิกแซกอย่าซิกแซกมันยิงไม่ได้เฮ้ยไม่ใช่หรอพี่กิต
ใบอีกหน่อยใบอีกหน่อย
บรูคโซคิงบรูคโซคิง
หนูทีเดียวแล้วหนูคือไม่เหลือแล้วนะ
นี่มันวิ่งมาแล้วนี่มันวิ่งมาแล้ว
นี่แหละไอตัวนี้แหละ
ใช่ตัวนี้แหละ
ทำไมเดินไปใส่เลยเดินใส่เลย
พี่เก๋
ใส่เลย
พี่เก๋
พี่แป้งตัวนี้แหละยิง
ตายคู่อีก
ตายคู่เหรอ
ไม่ตาย
เขาแกล้งตาย
แกล้งตาย
ตักแตกตักแตกตักแตก
เฮ้ยเป็นชอปเปอร์ล่าง
อุ้ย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 
หนูตายเลย
ตายเลยเหรอ
หนูตายเลย หนูไม่น่าไปเลย
ลงไปจะออก
ตอนนี้เรามาดูทางฝั่งของพี่กิตบ้างนะครับ
เดี๋ยวต้องแท็กไม่เท่าไหร่อยากวิ่งตัดหน้าด้วยนะ
ตอนนี้พี่กิตและ Jubjang พวกเขากำลังอยู่ในบริเวณแถวแถวถนนนะครับ
ถนนมีเพียบเลย
ไอ้จอโคตรท้าทายอำนาจมืดจอเข้ามาแล้วจอ
โซโล่
เฮ้ยหลบหลังโซโล่ตัวนั้นหลบหลังโซโล่ตัวนั้น
โซโล่โซโล่
ยอมมอบไหมยอมมอบไหม
ผมไม่ยอมครับผมไม่ยอม
หลบหลังตัวไหนสักตัวหนึ่ง
อันนี้เหรอใช่ปะเนี่ย
เขารู้
ไม่ใช่ไม่ใช่
เห็นเขารู้ทุกอย่าง แม้แต่กางเกงในของจอที่มันจะหลุดตูดอยู่แล้วเขาก็เห็น เราใช้ความสามารถหน่อยสิ
มันไม่มีแล้วมันใช้ไปแล้ว
ใช้ไปกับอะไร
ช่วยด้วย
เดี๋ยวนะคุณไล่กันอยู่ตรงไหนเนี่ย
ไปไหนอ่ะ
อยากเห็นน่ะขอดูหน่อยดิพี่แจเป็นตัวอะไร
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จุ๊บแจง
สถานการณ์ตอนนี้ของฉันนั้นไม่สามารถบ่งบอกได้จริงๆว่าฉันเป็นตัวอะไร ฉันตายเยอะเกินไปแล้ว
เฮ้ยอะไรมันบินเมื่อกี้
เฮ้ยเมื่อกี้อะไรบินวะ
เฮ้ยจุ๊บแจงหายอ่ะ
อะไรบินอ่ะ
พี่กิตเป็นบลูกอ่ะ
ตอนนี้ Jubjang เหมือนเขาจะรอดไปแล้วครับ
นามิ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 
พี่กิตเขารู้แล้วพี่เข้าไปในบ้านแล้ว
มันเป็นบรูคมันเป็นบรูคมันเป็นอุซบอุซบเออตัวนั้นแหละตัวนั้นแหละปังตัวนั้นแหละ
วิ่งหลบหลังให้สักตัวหนึ่ง
อุซบตัวนั้น
ตอนนี้
โซโลโซโลโซโลออกโซโลขวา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  โซโลเนี่ยสักตัวนึงเนี่ยสักตัวนึงยิงดู
ยิงได้แค่ครั้งเดียว
ต้องปังต้องเลือกปังต้องเลือกสักตัวนึงแล้ว
ไหนวะ
ไอ้ปากคนโง่เลย
นี่ไงมี ล้างแค้นให้ทหารเรือ
เต้นเหรอเต้นเหรอ เรียกเหรอ
ทุกคนหนูน้ำตาไหลหนักมากไอ้ปางเหลือชีวิตอยู่อันเดียวไอ้ปางเลยยิงโซโลปอ
เย้ เอานี้ไป
บอก very good อันนั้น
โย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 
หนูเห็นอยู่ในบ้าน
โยโย
ใช่เหรอ
ใช่ในบ้านห้องกลาง
ไอ้จอแกต้องเปลี่ยนตัวแล้วแกต้องเปลี่ยนตัวแล้ว
ตรงแถวประตูเมื่อกี้
เอ้ยไปเลยไปเลยพวกไป
พี่จะพีชีพ
เฮ้ย30 วิแล้วนะ30 วิแล้วนะ
มันไม่มีใครรู้หรอก Jubjang วิ่งหนีออกมาโดยพลังแบบซูเปอร์ มีคนระเบิดตัวเองตาย
เฮ้ยบอกอีกหน่อย15 วิแล้ว
Jubjang อยู่นอกรั้วอยู่นอกรั้ว
หนูว่าอยู่ตรงรั้วแดงแน่เลยอะ ที่วิ่งอยู่อะพี่ที่กำลังจะไปตรงทะเลอะ
เฮ้ย
พลังโคล่าพลังโคล่า
ไอ้ปางมันฉลาดกับเรื่องของคนอื่นแต่ไม่ฉลาดกับเรื่องของตัวเอง
ใช่แน่เลย
ชนะ
แม้ว่า Jubjang จะตายแต่พวกเราชนะ